สิ่งที่ผมต้องการให้ FC ทุกท่านได้ มาชมเรียนรู้สร้างงานไปด้วยกันนั่นก็คือ
นั้น
มุมนี้เป็นมุมที่น่าสนใจ คือมุม
นะครับ
จำหน่ายบอนไซ
ทีมไหนนะครับทีมไหนได้ มาทางนี้นะครับทีมไหนมี
และอุปกรณ์ครับ นะครับ
บัตรใบนี้
มุมนี้ขาดไม่ได้
ทีมไหนมีบัตรใบนี้นำบัตรใบนี้
นะ โหยาวเลยนะครับ นี่คือร้านค้าที่พี่น้องชาวบอนไซนำ
เสื้อสามารถ นายกนะครับเดี๋ยวเรา ให้ท่านนายก
บอนไซมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเลย
นะครับนำบัตรมาด้วยนะครับทีมไหนมาส่งตัวแทนมาหนึ่งท่าน
นะครับมีอะไรผมก็จะให้ได้ชมนะเป็นแรงบันดาลใจนะ สำหรับทุกท่านนะ
เรา ไปจัดโต๊ะ
เผื่อท่านต้องการที่นำไปสร้างงานอะไรประมาณนี้นะ
ท่านนายกแล้วก็ ทีมงานบางกอกนะที่เตรียม
ดู อันนี้เป็น
เสื้อสามารถ
น่าจะเป็นกลุ่มโมกครับ
ให้แต่ละทีมนะครับเป็น center ไว้ก่อนเลย
โมกหนูลา ประมาณนี้
อุ้ย
อันนี้ก็เป็นบอนไซจิ๋วนะ
นี่ทีมไหนเนี่ย
เป็นหน้าไต้หวันเป็นหน้าด่างอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวพาชม นี่เป็นหิ
ครับก็รอเขียนหนึ่ง
นเจาะ 1,500
จบ
1,300เป็นหินน่าจะเป็นหินน้ำหน่อ
ไม่ต้องอวย
หินที่เป็นภูเขาหินปูนอะไรประมาณนี้
รอแป๊บนึงนะรอ
เป็นหน้าไต้หวันเปียดวิวอิสระ
เดี๋ยวไปรับเสื้อครับเดี๋ยวไปรับเสื้อ
ไม่แพง 4,000เปลี่ยนกระถางใหม่โอ้โหสวยเลยเจ๋งเลยนะครับ
ให้เสื้อ มี กี่ตัว คนเลย
อันนี้เป็น
เอาแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวเอา
ของเก่าของขลัง อันนี้ขลังครับขลัง ของเก่านี่ขลังเลยทีเดียว มือสองมือยิ่งมือสามมือสี่ยิ่งดี
ไปเซ็นเตอร์ตรงนี้
นะ มันเป็นกระถาง
ยืน โต๊ะตรงนี้หน่อย
ใบนี้เท่าไหร่ครับคุณพี่
อันนี้500
500นะครับ
ในกรณีที่นะครับตอนนี้มา
500 500 เอาไปปลูกอะไรดีนะเทียนทะเล
ดูนะครับเพื่อน ในกรณีมาแบบนี้นะครับมีลูกสามท่าน
นะผมไปปลูกเทียนทะเลดีกว่ามั้ง
จะได้3 ตัว
นะเดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเอา
ตามลำดับนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวให้แก้วเอาทีมงานเสื้อมาก่อน
พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่ ผ่านการใช้ว่างั้นเถอะ แต่ว่าก็ยังโอนะ ลวดนี่ต้องมือหนึ่งแน่นอนครับ เพราะมือสองก็มาใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ครับแต่ว่ามัน
แต่ต้องทำนะไม่ใช่ได้เสื้อสามารถนะไม่ทำนะต้องทำนะ
จะ เข้ากิ่งไม่ดี กลุ่มโน้นก็เข็ม กลุ่มนี้นะครับผมจะพาชมกันแล้วกันเป็นแรงบันดาลใจนะในการสร้างไม้ไม่ว่าท่านจะเป็น นักสร้างสรรค์งานบอนไซหรือจะเป็นFC ที่ต้องการสร้างเป็นอาชีพเนี่ยสร้างอาชีพสร้างรายได้มะขามเกาะหิน นะในลักษณะนี้ก็สามารถที่นำไปต่อยอด หินสวย รากสวยเห็นไหม สุดยอดเลยครับ มะขามครับเราไปแล้วก็เขียงปัง โอ้หมากต้นนี้
เดี๋ยวแก้วแปดริ้ว
หมากต้นนี้ไม่ธรรมดานะครับ คือบอนไซเนี่ย เราจะสร้างความเก่าแก่ ได้ความเก่าแก่นะครับต้นนี้ได้1 2 3 4 หน้า 5 หน้าตั้งยอด โอเคเลย สวยนะครับเห็น อันนี้เป็นฐาน ฐาน bonsai อันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับในงานประกอบงาน bonsai ครับ ตะโกอิสระเสรี ในการสร้างสรรค์งานโอ้โหเพียบเลย นะครับมีหมดเลยตะโก มี สารพัดเลยเกล็ดปลาหมอ นี่บิดอย่างนี้เลย บิดอย่างนี้นี่มะขามเนี่ยเมื่อโตขึ้นจากอลังการงานสร้างเลยครับ นี่มะขามบิดนะ200 บาท200 บาทนะ พอบิดแล้ว200เลย เห็นไหมครับเพิ่มมูลค่าทันทีเลยนะครับนี่มีขายถ้าท่านขี้เกียจบิดนะนี่บิดไว้ให้แล้ว มะขาม bonsai บิดบิดปุ๊บทำเป็นไม้โครงสร้างเนี่ย นะครับเป็นมะเฟือง มะเฟือง นี่ต้นเล็กเอาไปบิดได้นะครับบิดได้ อันนั้นเป็นหมากเอ้ยหมากด่างก็มี
อ๋อเป็นมะเฟืองแคะ
นะมาดูแล้วกันนะ
มะเฟืองเวียดนาม
มาทันไหมเนี่ยพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มา หินมีพร้อมหินมีพร้อม หินเป็นรางเงินรางทองไม่ธรรมดา เป็นวัตถุดิบในการสร้างสรรค์งาน bonsai นะครับนี่ก็ โหมะขามเกาะหิน เพียบเลยเพียบเลยนะครับเยอะแยะทรงอิสระเสรี ทรงสูงโปร่งสวยงามนะครับเข็ม เชอรี่แคะ เชอรี่ธรรมดา ไม่ด่างนะครับกำลังออกดอกนะไม้ต้นนี้จะมีลักษณะเด่นนะครับไม้ชนิดนี้อันนี้หมากนะครับหมากสวนป่า มาดูครับกลุ่มนี้ก็เหมือนกันนะฮะราคาไม่แพงนะครับคล้ายขึ้นโครงสร้างเสร็จแล้ว 2,500 1,500 โอ้โหมีเยอะ อันนี้เป็น ลิ้นซานแคระนะครับ เป็นหน้าไต้หวัน เป็นหน้าไต้หวันรากโยงสวย นะครับเป็นลีลาธรรมชาตินะครับอันนี้ 5,000 ตะลุมพัว ตะลุมพัวนะครับเป็นซากสวยงามอยู่แล้ว นะครับที่บ้านคุณมดมีทรงต้นหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับท่านลองไปดู นะครับ พวกนี้ม่วงหนูลาน่าจะเป็นหนูลานะกลุ่มนี้นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ม่วงลา3 ลำกลุ่มกอ
มีโมกลาหมดเลยค่ะ
โอ้โหม่วงลาหมดเลย
หายาก
โอ้โหหายากที่เก่าแก่ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
นะ
25 ปีถึง35 ปีครับ
ใช่ใช่
มีไซส์หลักต้นหลังนี่35 ปี
นะเอาไปต่อยอดได้เลยเนี่ยใครเอาไปปลูกปุ๊บสร้างงาน bonsai ได้ทศ นะอย่างนี้ทันครับอายุขนาดผมเนี่ยทัน ถ้าไปสร้างฐานรากเองเนี่ยไม่ทันแล้วครับ
ไม่ทันเลยครับ
<laughs> พอ20-30 ปี90แล้ว นะครับนี่มีนะครับ เอาล่ะ โอ้โหนี่มาจากชัยภูมิหรือเปล่าครับเนี่ย อ้าว
นี่โคราช
โคราช อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่มาเลยมาจากโคราช
มาจากโคราชค่ะ
ชัยภูมิ <laughs> ในดินในดินในดิน
ค่ะใต้ดิน
ตะโกใต้ดินครับนี่มาเองเลยจากโน่นนะ ถ้าขายไม่หมดจะทิ้งไว้ที่นี่เดี๋ยวบอกที่ทิ้งด้วยจะไปเก็บ นะเพราะนั้นไม่ต้องเอากลับนะขายเลหลังได้นะครับตะโกใต้ดินหมดเลย นะมาอุดหนุนพี่น้องหน่อย นะโอ้โหเราขุดมาได้ยังไงเนี่ย รอดแล้วนะกลุ่มนี้รอดแน่นอนแล้วนะ เพราะว่านี่ไอ้นี่เลี้ยงไปแล้วครั้งหนึ่ง นะเดี๋ยวมาเอาเลยเดี๋ยวผมลงคลิปให้ถ้าไม้กลุ่มนี้นะครับเราสามารถที่เอาไปแล้วสร้างทรงอิสระเสรี นะครับเราไปต่อยอดได้เลยนะก็จะง่ายเป็นทางลัดสำหรับสว นะ ไม้สำหรับสวนักสร้างสรรค์งาน bonsai มือใหม่ก็ซื้อไปเลย ซื้อไปแล้วเราก็สามารถที่ไปสร้างสรรค์งานต่อไปได้นะครับนะ ง่ายเรามักจะไปซื้อต้นซื้อตอสุดท้ายก็ต้องซื้อ ต้นใหญ่ๆไม้สำเร็จอะไรเงี้ยนะครับนะ นะครับในกลุ่มนี้ก็เป็นไม้เริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ถ้าเราอยากเร็วไม้โครงสร้างอย่างเงี้ยนะครับ FC ครับเนี่ยโอ้หินอลังการงานสร้างครับ ถ้าใครต้องการ หินเหินเนี่ยมาช่วงนี้เทศกาลเนี่ยจะดีมากครับไม้ราคาถูกนะครับเดี๋ยวผมพาดู ถูกกว่าราคาที่โพสต์ขายด้วยนะครับ อันนี้เป็นสนนะน่าจะเป็นสนทะเลหรือสนปฏิพัทธ์ สนทะเลหรือสนปฏิพัทธ์ก็เป็นไม้ในตระกูลเดียวกันนะ ในเขาเรียกอะไรนะ ในกลุ่มเดียวกัน คำว่าปฏิพัทธ์เนี่ยคือท่านหลวงปฏิพัทธ์นำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็น เนี่ยในลักษณะสนเนี่ยเลี้ยงง่ายครับกำหนดกิ่งทิศทางกิ่ง ใบออกทางไหนกิ่งออกทางนั้นอันนี้เป็นเข็ม 1,000 บาทตอนี่มาประมาณ20 ปีแล้วนะครับเนี่ย ไปทำเองไม่ได้นะครับไม้ โอ้เข็มแดง เข็มอะไรครับเข็มแดงเข็มเหลือง โอ้โหตออย่างเงี้ย ไปทำเองก็ไม่ได้ครับผมขนาดผมเลี้ยงไม่ทันแล้วครับ เลี้ยงอีก30 ปี90ทำอะไรไม่ได้ตะบันน้ำกินแล้วนะครับนะ เอามาเลย นี่ตะโก ซื้อไม้แบบนี้นะครับถ้ามาสามารถที่เลี้ยงแล้วก็ทันสวทันนะครับทุกท่าน นะเพราะถ้าเราไปเลี้ยงไม้ เล็กๆเนี่ยมันจะ ไม่ทัน อย่างไม้ตอนี่พอเอาไปปุ๊บนะ สร้างกิ่งก็สามารถที่ติดดอกได้เลยว้าว ป่าครับป่ารากเดียวด้วย โหนี่เกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์สวยงามมากครับป่ารากเดียวต้นนี้ สุดยอดครับเท่าไหร่ครับเปิด 11,000 บาท โอ้โหใครที่ชอบตะโกนะฮะ สุดยอดเลยครับนพพรบอนไซ ล็อก59นะครับมาเอาซะพรุ่งนี้ 11,000 บาทโครงสร้างใหญ่มากมาคือมาดูเทียบกับเจ้าของแล้วเห็นไหม เมตร 50เอาปิกอัพมาใส่ โอ้โหเห็นตะโกแล้วออนซอนนะออนซอน อันนี้เป็นลักษณะกลุ่มกอ นะไม่ป่านะ1 2 3 4 3 ลำขึ้นไปกลุ่มกอ นะครับผมเรียกกลุ่มกอแล้วกันจะเรียกสวนป่าไม่ใช่เนาะ แล้วแต่จะเรียกกันแล้วกันเอาไปสร้างตอนนี้เท่าไหร่ครับเปิด 6,500 โอ้ว้าว ราคาแบ่งนะครับถ้าปกติโพสต์ขายกันมันหลักหมื่นนะครับนะ ถ้าเอาไปเสียบหนูก็ได้ โอ้โหเม็ดนะครับเม็ดแล้วก็มีอ๋อดูกำปั้นผมนะ เนี่ยดูดิ1 2 3 4 5 6 6 ลำลำละพัน มันเกาะกันติดกันแล้วคิด500 6,500เท่านั้น โอ้โหผมติดใจเลยครับเนี่ย ราคาเหมือนให้เหมือนแบ่งกันจริงๆนะ แล้วไม่คิดค่าน้ำมันบ้างเหรอพี่ โอ้โหนะมาเอานะมาเอานะไม่งั้นหายนะต้นนี้ เดี๋ยวผมจะโพสต์คืนนี้นะครับ ส่วนตะแปะนี่ จะหมดแล้วนะครับจองหมดแล้วเนี่ยตะแปะนี่ ผมได้ไปแล้วนะ เนี่ยนะครับ ลักษณะนี้เป็นการเอาไปประกอบ งานบอนไซ จินตนาการเหมือนกับอยู่ใต้ต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับ ของประกอบงานบอนไซครับตุ๊กตุนตุ๊กตาประมาณนี้ กลุ่มนี้จะมีหินเป็นหินน้ำหน่อหินภูเขาหินปูนอะไรประมาณนี้ จะมีในภาคกลางนะหินในลักษณะนี้ภาคอื่นจะไม่มีภูเขาหินปูนสระบุรี พุทธบาทนะครับ มะขามบิด มะขามเห็นมะขามไม่ได้นะครับสวยงามต้นนี้ เท่าไหร่ครับมะขามต้นนี้เปิด เท่าไหร่ครับมะขามเท่าไหร่เนี่ย อ๋อเจ้าของไม่อยู่
เขาว่าไอ้นั้นอยู่ครับ
อ๋อไปศิลปิ
ศิลปินอยู่ครับ
นบอนไซนะครับในกลุ่มนี้ อันนี้ภูเขาเงี้ยไปสร้างเขามอได้นะครับ นะนี่ตะโกหนูมาถึงที่เลยใครไม่ซื้อก็เสียใจด้วยนะครับ ถ้าไปซื้อที่สวนก็แพงหน่อย มะขามครับมะขามบิดลีลา 1,800โอเค 1,800ครับไม่แพงเอามาดูนะ อรพินเป็นไม้นางในวรรณคดีนางในวรรณคดีมาเองท่านดูนะครับนี่แหละตัวจริง <laughs> นางในวรรณคดีอรพินมาอยู่ที่นี่เอง เป็นไม้ซากครับลักษณะไปสร้างงานจากงานธรรมชาติไม้ซากเนาะ นะอรพินนะผมก็เลี้ยงอยู่ นะเลี้ยงเล็กๆอันนี้เป็นตอซากโดยธรรมชาติ แถวราชบุรีจะเยอะนะนี่มาจากราชบุรีเปล่าครับ อ๋ออยู่นี่ <laughs> อยู่เมืองกาญนี่ นะอรพินตัวจริงนะครับนั่งอยู่นี่แหละ นะมาดูนะครับอันนี้เป็นโพฮาวาย โพฮาวายหัวใจกลมดิกแล้วก็ก้านแดงโอเคถูกต้องเลย อิสระ ฟรีฟอร์มนะครับโห นะครับ ของอาจารย์หนุ่มนะครับเนี่ย นะเดี๋ยวว่าแล้วเห็นไหมเนี่ยสวัสดีครับอาจารย์หนุ่มนะครับอาจารย์หนุ่มมาเองแล้วเนี่ย ตกลงไม่ได้ไปดูศิลปินนะฮะขายสดอ๋อไปมาดูมาแล้ว นะครับเพราะนั้นอาจารย์หนุ่มนะใครเจอรู้จักนะสวัสดีครับโห โหนี่สวยสวัสดีครับ นะ สน โอ้โหนี่ เข็มแดงไหมฮะ อันนี้เป็น โมกเวียดนาม เนี่ยรากสวยใครชอบสไตล์รากแบบนี้เนาะ สวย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  นะ โหมีเยอะเนี่ยรีบมาเอานะอยู่ถึงพรุ่งนี้เท่านั้นถ้ามาช้าเราจะกลับก่อนแล้ว นะครับน้องก็บอกกลับก่อนแล้วนะครับรีบมาเอานะ นี่เป็น อุ้ย ตะโกด่างมีครับ สวยงามใช่หรือไม่ ใหญ่มโหฬารมโหระทึกเลย เอามาดูมาชมได้นะครับมาเลือกซื้อเลยซื้ออย่างนี้ทางลัดครับ เราไม่ต้องไปเลี้ยงเองนะต่อยอดเลย สนทะเล หรือสนปฏิพัทธ์ครับ ปฏิพัทธ์คือสนทะเลชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นเพียงแต่ชื่อคนนำเข้าเรียกว่าปฏิพัทธ์หลวงปฏิพัทธ์ประมาณนี้นะครับ เอามาเลยนี่สวนนี้ขายมะขามใบแคะเนี่ย ผมก็ได้จากสวนนี้แหละ ที่ไปทาบกิ่งนะแบ่งปันสมาชิกนะครับอันนี้กิ่งตอน
ใช่ครับ
วันนี้ราคาถูก อันนี้แค่900 บาท เอายกให้ดูหน่อย ยกใส่หน้าตัก เนี่ย900 บาทปกติพี่เขาโพสต์ขายอยู่ที่ 2,800 วันนี้ทำไมขายถูกเพราะว่ามางาน ต้นนั้น1,000 เดียว
ใช่ครับ
อันนี้900นะ 2,800 เหลือ900 บาทเท่านั้นเองสำหรับวันนี้และพรุ่งนี้ อันนี้ก็350ใช่ไหมครับ500 350ค่าส่งอีก200แต่ถ้าให้ส่งเนี่ย700นะครับเหลือต้นเดียวมาเอาซะอันนี้สร้างฟอร์มแล้วมะขามใบแคะครับ อันนี้มะขามต้นนี้ หลักพันนะครับหลักพัน นะครับมีหลายต้นอยู่นะครับมะขามต้นนั้นไม่ได้แล้วนะครับมีคนเอาไปแล้ว <laughs> มีเอาไปแล้ว มะสัง อาชาป่ะเนี่ยมะสังมาจากไหนเนี่ย ใช่ไหมของอาชาบอนไซป่ะ นานมาเลยมาเองเลย อาชาบอนไซมาเอง นะครับมะสัง บิดดีลาธรรมชาติร่างธรรมชาติครับสไตล์เขาละ มี มะขามมาด้วย ตะโกสุดยอดนะ ตะโกโคราช นะต้องอย่างนี้ต้องโคราชจริงๆเพราะแต่ก่อนเขาไปขุดโคราชเพราะราชบุรีมันแตกหมดแล้ว เนี่ยดูสิครับโอ้โห อย่างนี้เปิดเท่าไหร่ เลยโอ้นี่ดักสองทางเลยร้านเดียวกัน
อ๋อ อันนี้แค่ร้านเดียวค่ะ อันนี้ของช่างเกียรติ อันนี้ของตะโกสีดาค่ะ ชอพินทองกับ
โอ้นี่เขาเปิดเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่แล้ว
สมหำเสีย ต้นนี้4,500
โอ้โห ตายแล้วถูกจังเลย นะ 4,500 ดูดิ ตอใหญ่มาเริ่มเทิมเลยเนาะ
ค่ะ
พอถ้าเขาโพสต์ขายอย่างนี้มันคือเรามาขายแบบเขาเรียกว่ามือแรกเนาะ มือแรกมันก็จะให้เริ่มต้นก็จะถูกหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็พอได้ค่ารถค่ายาค่าน้ำมันนะครับ ค่าเทอมลูกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลูกเปิดเทอมใหม่แล้วมาอุดหนุนเลย นะ โคราชนี่รากรอบด้วย ตะโกต่อธรรมชาติแต่รากรอบนะมาซื้อที่นี่ถูกให้ไปขุดเองอะไม่มีปัญญานะครับบอกเลย นะตะโกโอ้โห โอ้โหนี่ตอใหญ่มากครับ ดูดินี่ในลักษณะ กลุ่มกอนะฮะเดี๋ยวย้อนแสงหน่อย โนนผมไม่ให้ย้อนแสงผมจะให้ดู โอ้โห ดูสิครับตะโกใครต้องการตะโกมาเลยมาเลยมาเอา ดูตะโกครับเดี๋ยวมาจากโคราชครับ ตะโกแท้ๆนะฮะไม่มีของปลอม เอาสนใจต้นไหนนี่เลยนี่เบอร์โทร 0989325381 เนี่ยอันนี้บนรถมีเพียบเลย โอ้ตอใหญ่ๆเราไม่อยากเอากลับนะครับเพราะนั้นมาซื้อเลย มาเอาไป โอ้โหอลังการงานสร้างครับตะโก ไอ้นี่ไปบิดได้เลย ถ้าในลักษณะนี้นะฮะผมเรียนด้วยความเคารพเลย อย่างเงี้ยท่านไปบิดเพราะมันมีรายละเอียดมานะรายละเอียดเนี่ยเพียบเลยเห็นไหม โอ้อันนี้มั่งคั่งนะหมากโคราชจะออกเป็นลักษณะทรงต้นแบบนี้นะ ท่านไปสร้างแล้วก็เอาไว้ ประดับหน้าบ้านนะครับเนี่ยดูตะโกเนี่ยโอ้โห อันนี้มะขาม สุพีบอนไซโหมะขามต้นนี้ครับตอ โห ชอบความเก่าแก่ โหอย่างนี้ว้าวเลยครับว้าวเลยครับ นะ โอ้โห นะครับราคาเหมือนให้ฟรีครับ ตะโกราคาเหมือนให้ฟรีครับ บอกเลย เนี่ยดูดิ ห่อต้มมาเรียบร้อยดูครับนี่กลุ่มเล็กเอ้า
ดูดิ
อาจารย์ประดิษฐ์สวัสดีครับ โอ้นี่อาจารย์ประดิษฐ์เขาชอบเขาบอกเขาคุยว่าเขาไปขุดตะโกที่ไหนอาจารย์ที่โคราช เนี่ยไม่ต้องไปขุดแล้วเนี่ยโคราชก็มาส่งเนี่ยเจ้าหน้าเดิมเนี่ยหน้าเดิมเจ้านี้
คุณมาให้แล้ว
นะ
เขียวภูเขียว
เอาภูเขียว มันจะมีชัยภูมิโคราชนี่ภูเขียว
กูเขียว
ผู้ไหนเรามานั่งมาเนี่ย
มานาน
เรียกว่าผู้เดียว
มาครับเดียวครับ
อามาผู้เดียว
โอ้มาสองครับกุ้ง
โอ้มาสองคนโอเคเลยครับนี่มาจากภูเขียวชัยภูมิ ไอ้ภูเขียวแตกเลยมันบ่
โอ้ยแล้วต่อให้ครับอาจารย์มาเนี่ย
เสร็จแล้วเลยไปโคราชเนาะ
ครับ
อาจารย์ประดิษฐ์อยู่สุพรรณยังไปโคราชเลยนะนี่มาเจอครูบาอาจารย์นะจากทางเหนือ
เกี่ยวมันตั้งแต่โคราชตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
เนี่ยบอนไซภาคเหนือก็มา เนี่ยบอนไซภาคเหนือนะครับนี่บอนไซภาคกลางอุปนายกภาคกลางนะครับอาจารย์ประดิษฐ์ดวงพวงมาลี
คนขายภูเขียวจะมาให้โคราช
คนขายภูเขียวจะมาโคราช
ลาลทุกที่อะมาเนี่ย
เห็นไหมเพราะนั้นจะดูว่ามันอันนี้เป็นไม้โคราชถูกไหมครับ
น่าจะใช่
ทั้งภูเขียวและโคราชปนกัน
แต่ ปนกันครับปนกันใกล้เคียงกัน
อาจารย์ประดิษฐ์บอกว่าดูลักษณะผิวน่าจะเป็นโคราช
ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงมันอยู่ที่ลักษณะของผิว และดิน นะโอ้โหนะ อาจารย์ประดิษฐ์มาช่วยโปรโมทนะโปรโมทขายให้ ถูกมากครับถูกเหมือนให้ฟรี นะครับขุนไกร เอ็มหน้าไต้หวัน อันนี้เป็นตะโกใต้ดินหมดแล้วฮะขายจะหมดแล้วครับเนี่ยเจ้านี้จะถึงพรุ่งนี้เปล่าไม่รู้ ขายจะหมดแล้วนะครับ ตะโกภูเขียวชัยภูมินะครับเมื่อเช้าเยอะๆนะจะหมดแล้วนะครับ เพียบเลย นะครับมีหมดเลยตะโก มี สารพัดเลยเกล็ดปลาหมอ นี่บิดอย่างนี้เลย บิดอย่างนี้นี่มะขามเนี่ยเมื่อโตขึ้นจากอลังการงานสร้างเลยครับ นี่มะขามบิดนะ200 บาท200 บาทนะ พอบิดแล้ว200เลย เห็นไหมครับเพิ่มมูลค่าทันทีเลยนะครับนี่มีขายถ้าท่านขี้เกียจบิดนะนี่บิดไว้ให้แล้ว มะขามบอนไซบิดปุ๊บทำเป็นไม้โครงสร้างเนี่ย นะครับเป็นมะเฟือง
เนี่ย
นี่ต้นเล็กเอาไปบิดได้นะครับบิดได้ อันนั้นเป็นหมากเอ้ยหมากด่างก็มี
อ๋อเป็นมะเฟืองแคะ
นะ